या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायति शब्दिता। या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायति शब्दिता।
เคล็ดลับการบูชาพระแม่อุมาเทวี คือทุกครั้งที่เราต้องการจะบูชาพระแม่ให้เราย้อนดูตัวเราเองก่อน เราทำดีกับแม่เราหรือยัง ก่อนจะไปเขาชวนไปวัดไหนวัดนู้นวัดนี้มีพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะไปถึงวัดน่ะ ระหว่างทางที่คุณไปเนี่ยคุณคิดย้อนไป เราจะไปไหว้พระแม่ เราไหว้แม่เราหรือยัง จะไปขอพรพระแม่ขอพรแม่เราแล้วหรือยัง ถ้ายัง คุณยังก้าวไม่พ้นการบูชาพระแม่แค่เบสิก แค่พื้นฐานยังไม่ผ่านเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลา อาจารย์บอกตรงนี้เลยไม่ว่าคุณจะสวดมนต์บทไหน ก็ไม่ถึงพระองค์ท่าน ถ้าคุณทำบาปต่อแม่ของคุณ โดยยังติดบ่วงกรรมกับแม่อยู่ สิ่งที่คุณจะเข้าถึงพระแม่ได้โดยง่าย คือกลับไปขออโหสิกรรมกับแม่ของคุณก่อน ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ให้ขึ้นธูปอยู่หน้าแท่นบูชาพระของแม่ตัวเอง แล้วก็บอกกล่าวกับแม่ว่า อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่แม่มีชีวิตอยู่จนสิ้นแม่แล้ว ลูกเคยทำสิ่งใดที่ผิดต่อแม่ ขอแม่ได้โปรด อโหสิกรรมให้กับลูกด้วยเถิด ดังนั้นข้อแรกคือ แก้กรรมกับแม่ก่อนจะขอพรพระแม่อุมา จำไว้นะลูกนะข้อแรก แก้กรรมกับแม่ก่อนจะขอพรพระแม่อุมา นี่คือเคล็ดลับการเข้าถึงพระแม่ คือให้เราสะอาดกายของเราก่อน สะอาดใจของเราก่อน และจึงจะขอพรแม่แห่งจักรวาลได้ ตรงนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยเห็นไหม ทำด้วยตัวเราเอง สอง การบูชาพระแม่ ต้องไม่บูชาในขณะที่กำลังโกรธเกลียด หรืออาฆาต หรือแค้นใคร เพราะแม่แห่งจักรวาลคือแม่ที่ให้ซึ่งอำนาจ บารมี วาสนากับเรา เหมือนเรามีลูกระเบิดที่ทรงฤทธานุภาพอย่างมาก อยู่ในมือเรา เราไม่รู้วิธีการใช้ เราจึงไปดึงสลักของระเบิดนั้นออกและถืออยู่ในมือ พร้อมจะระเบิดตัวเราเองร่างแหลกได้ตลอดเวลา พลังที่แม่มีนั้น อำนาจที่แม่มีนั้นยิ่งใหญ่นัก นั้นลูกหลายๆคนจึงเผลอเลอ ด่าคนนู้นคนนี้อยู่ แช่งคนนู้นคนนี้อยู่ แล้วก็มาขอพรกับแม่ แถมบางคนยังใช้ร่างทรง แช่งคนอื่นผ่านแม่อีก บางคนไปตำหนักทรงตรงนู้นตรงนี้บอกเป็นร่างทรงพระแม่กาลี สืบได้ว่าแฟนมีบ้านน้อยก็เลยเอารายชื่อแฟนไปให้ร่างทรงคนนี้แช่งให้ ตอนที่พระแม่กำลังอยู่ในร่างบอกอย่างนั้นน่ะ เอาชื่อไปให้แม่เหยียบชื่อนั้น ให้ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ให้สามีกลับมาหลงไหลตัวเอง ให้เลิกหลงไหลบ้านน้อย ให้กลับมาบ้านใหญ่ เหยียบไปเป็นปีแล้วยังไม่เห็นเลย จำไว้นะ ใครที่บอกว่าทำเสน่ห์ได้ด้วยพระแม่ ดึงสามีให้กลับมาได้ในสามวันเจ็ดวันด้วยฤทธิ์ของพระแม่ อาจารย์บอกเลยผ่านทางสื่อทีวีตรงนี้ว่าปลอมทั้งสิ้น พูดตรงนี้เลยว่าไม่มีความเป็นไปได้ คนที่ทำแล้วสำเร็จนั่นคือทำบาปขึ้น ทำบาปเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ต้องรับเอาเวรกรรมของตัวเองเอง แต่ไม่ได้ด้วยบารมีของแม่ พระแม่อุมาเทวีปางใดก็แล้วแต่ไม่ได้ประทาน ไม่ได้ทำเสน่ห์ ไม่ได้แก้เสน่ห์ แต่พระแม่ทำลายไสยศาสตร์ อัปมงคลทั้งหลาย คนที่ถูกทำเสน่ห์ หน้าดำคล้ำเคร่งไร้ราศี ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว โดนเสน่ห์ไสยศาสตร์ โดนน้ำมันพรายมนต์ดำ อันนี้แก้ด้วยพระแม่ได้ คือมนต์แห่งพระแม่ Protect yourself remove evil ฝรั่งจะรู้จักพระแม่ดี ทำไมคนแคนาดา คนจากประเทศอังกฤษ หลายคนบูชาพระแม่กาลี หลายคนบูชาพระแม่อุมา เพราะเชื่อว่าแม่ทรงฤทธิ์มากๆ ดาราฮอลลีวูดหลายคน สวดบูชาพระแม่แล้วชีวิตรุ่งเรืองขึ้น รุ่งเรืองขึ้น ยิ่งแก่ยิ่งหล่อ ยิ่งแก่ยิ่งสวย เห็นไหมดาราฮอลลีวูดหลายคน เลขหลักสี่หลักห้า มีหนังเล่นตลอด เขาเชื่อว่ามีพลังบางอย่างที่มันมากกว่าความเป็นมนุษย์ปุถุชนของเรา อยู่ในอากาศธาตุ ในจักรวาลนั้น การสวดมนต์จึงกลายเป็นเรื่องสากล การสวดมนต์ไม่ใช่เป็นเรื่องไร้สาระอีกต่อไป ทันทีที่วงการแพทย์ออกมานำเสนอรายงานประจำปีท่ามกลางนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนว่าผลของการสวดมนต์มีผลทันทีต่อร่างกายของตัวเรา มีผลทันทีต่อเคมีในร่างกายเรา จึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรือเกินกว่าเหตุ คราวนี้ถ้าสวดมนต์บวกกับความเชื่ออันตั้งมั่นอันมั่นคง ยิ่งจะทำให้เกิดปาฏิหาริย์เข้ามา หนังสือที่ขายดีในรอบหลายสิบปีคือหนังสือพลังแห่งความดึงดูด นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อในทฤษฎีนี้ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเป็นจริง การสวดมนต์หรือแรงสั่นสะเทือนจากการสวดมนต์ด้วยภาษาของคุณ ด้วยความเชื่อในวัฒนธรรมของคุณ ด้วยความเชื่อในศาสนาของคุณ มีผลทันทีต่อปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าต้องมาสวดมนต์ฮินดูเท่านั้น ไม่ต้อง สวดมนต์พระพุทธก็ได้ สวดมนต์ตามความเชื่อในศาสนาของคุณก็ได้ มีผลทันที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการสวดมนต์ต้องขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานของการมีศรัทธา ศิษย์โอมเทวาลัยต้องตอบได้ว่าคำว่าความภักดีและศรัทธาคืออะไร Devotion is important more than ritual. การภักดี การปฏิบัติบูชา ด้วยความภักดี มีประโยชน์มากกว่าการไปเน้นแค่พิธีกรรม เครื่องสังเวยพระแม่ชอบสีนู้นสีนี้ต้องมีโอ้โห ของบวงสรวงต้องครบ อาจารย์ไปเห็นในเครื่องบวงสรวงของหลายๆคนที่บอกบูชาพระแม่กาลี ในลัทธิที่บางคนเขาใช้แพะฆ่าแพะเพื่อสังเวย เราไม่ได้บอกว่านิกายของท่านผิดไม่ใช่นั่นความเชื่อของท่าน แต่ในนิกายของเราไม่ได้บอกว่าให้สังเวยต้องการฆ่าแพะหรือฆ่าสัตว์ เพราะนั้นในนิกายของเราบอกว่าเราจะบูชาพระแม่ได้ ใจเราต้องบริสุทธิ์ จิตใจตอนนั้นต้องปกติ ไม่ได้โกรธใครอยู่ เพราะทันทีที่เราโกรธคนอื่นอยู่แล้วเราสวดมนต์ จะเกิด negative feeling ขึ้นมาในความคิดของเรา ขณะที่เราสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ หน้าของคนที่เราเกลียดผุดขึ้นมา แล้วเมื่อเราผุดใบหน้าเขาขึ้นมา เป็นไปไม่ได้ว่าคนที่เราเกลียดเขาอยู่แล้วเราจะไม่คิดร้ายเขาไม่แช่งเขา เป็นไปไม่ได้
तस्यै नमो नमः। नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमस्तस्यै।